ดู ดูนางปอกเปลือก ดูท่าของนางปอกเปลือกซะก่อนค่ะ มุมดูสัตว์ธรรมชาตินะคะ กระรอกกระแตค่ะ มีนกด้วยนะคะ ไม่ได้เลี้ยงค่ะ เข้ามาของเขาเองค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านคะ เข้ามาเอง โห ดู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 นางปอกเปลือก ดูดูท่าทางของนางปอกเปลือกซะก่อนค่ะ แค่กินไม่ให้เสียหายเลยค่ะ ไม่ให้เสียของ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณกิติพัฒน์ คุณกิติค่ะ สวัสดีครับ แม่รจนา ผมมาให้กำลังใจครับ สวัสดีค่ะ คุณยายเคน มาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ วันนี้ขึ้นสายค่ะ ตื่นสายด้วย ตื่นมาตีตีสี่กว่าๆไม่ค่อยสบายตั้งแต่เมื่อคืน ปวดหัวตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้ก็เลยเบี้ยวหนึ่งวัน ยันวันจันทร์เลยค่ะ ยิงยาวเลย สวัสดีคุณกิตจ้า จากคุณยายเคนนะคะ อ้าว อิ่มแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ อิ่มแล้วไปแล้ว อ๋อ ยัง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 เสียดายอยู่ ยัง อ๋อ อืม ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีครับ คุณรจนา สวัสดีค่ะ คุณโกติ สวัสดีค่ะ โกกิตินะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณหัวใจบวกบวกค่ะ ขอบคุณนะคะ ใช่แล้วค่ะ มะม่วงหมดไปหนึ่งลูก มะม่วงสามฤดูด้วยนะ กระรอกตัวนึงก็หมดไปแล้วค่ะหนึ่งลูก ทีนี้มากินกล้วยนี่เขาชอบกินกล้วยหักมุก ไม่น่าล่ะที่ต้นน่ะ สุกคาต้นน่ะ หายหมด love love ครับ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณโกติขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ love แล้วจ้า คุณเอเคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เช้านี้ของยายเคนปกติไหมคะ ตื่นไม่ทัน สวัสดี สิบเอ็ด ล้านดวงใจด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ทุกทุกท่านค่ะ อรุณสวัสดิ์แบบสายๆหน่อยนะคะวันนี้